ไว้ ตั้งเป้าไว้ 3,800 ล้าน นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็อยู่ตามเป้าหมายคือได้เกือบ 3,900 นะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่ เราตัดสินใจในขณะนั้นนะครับแล้วอย่างไรก็ตามเราก็มีการประชุมคณะอนุการ ติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำอยู่ตลอดทาง10หน่วยงาน ในพื้นฐานการตัดสินใจว่าเอ๊ะทำไม1 พฤษภาคมตอนที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยต่อคำถามที่ว่าเอ๊ะทำไมกรมชลประทานไม่ประกาศเลื่อนไปตั้งแต่แรก ให้เขาปลูกแล้วเสียหายแล้วตอนนี้จะมา งดมาชะลอมาลดน้ำลงอีก นะครับผมก็อยากจะสร้างความปรองดองกับนักวิชาการนะครับทุกท่านแล้วก็ หลายๆท่านว่าในพื้นฐานณวันนั้นขึ้น1ครับ1 พฤษภาคมปีนี้ กับ1 พฤษภาคมปีที่แล้วนะปีนี้มากกว่า600 ล้านลูกบาศก์เมตรอันที่1นะ บนพื้นฐานตรงนี้ อันที่2ครับบนพื้นฐานที่เหมือน agreement กับเกษตรกรไว้แล้วอ่ะคุณงดนาปรังนะ แต่1 พฤษภา คุณเข้าสู่กระบวนการของระบบชลประทานที่แท้จริงแล้วก็คือความมั่นคงของการใช้น้ำในฤดูฝนคุณต้องมี นะครับถึงแม้ว่าฤดูฝนเราบอกน้ำชลประทานเสริมน้ำฝนก็ตาม นะครับเราก็ต้องดำเนินการตามข้อตกลงพันธสัญญากับเกษตรกรที่ให้ไว้ตรงนั้น แล้วประเด็นที่3ที่สำคัญนะ การประชุม ในคณะอนุกรรมการนะฮะ การรายงานของทางกรมอุตุก็ตามนะครับหรือสถาบันสนเทศ ทรัพยากรน้ำและการเกษตรก็ดี เขาบอกว่าปีนี้ฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ย เอลนีโญกำลังอ่อน เดือนกุมภาเดือนมีนาเดือนเมษา บนพื้นฐานเนี่ยครับเราก็ต้องส่งน้ำแน่นอนเราต้องส่ง การส่งน้ำเราก็ระแวดระวังนะครับว่าหนึ่งต้องให้ที่ลุ่มก่อนนะ ทำไมครับมีเหตุผล ที่ลุ่มก่อนเพราะว่าเขาจะได้เกี่ยวก่อน นะครับพอเดือนสิงหามาเนี่ยนะครับถ้าเขาเกี่ยวไม่ทันมันเสียหายแน่ที่ลุ่มเพราะฉะนั้นภายในเดือนกรกฎาคมเขาต้องเกี่ยวแล้วพฤษภามิถุนากรกฎา นะครับ พฤษภามิถุนาเมษาเนี่ยปีนี้เริ่มแต่เมษาที่ลุ่มที่ต่ำ ที่ยมน่านที่นเรศวร เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมเพราะว่าข้าวประมาณ120 ถึง 150 วันในช่วงนี้ นะครับที่ลุ่มก่อนนะ แต่ผลยังไงครับ เพราะว่า เหมือนโทษทีครับที่ผมใช้ว่าเหมือนแบบเกษตรกรเขาไม่ค่อยฟังตามแผนที่เราบอกถ้าเขาทำตามแผนนี้นะมันก็คงไม่มีผลกระทบอะไรมากมาย ไม่ว่า